ในคลิปนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน ใน map OneBlock ผมจะอยู่รอดถึงหนึ่งร้อยวันหรือไม่ไปติดตามรับชมกันเลยครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับเราก็ขุดบล็อกกันก่อนเลยขุดบล็อกเสร็จแล้วเราก็ต่อบล็อกออกมานิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเราก็ขุดต่อกันเลยครับขุดไปเรื่อยๆเลย ผมได้ขุดมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้มาเจอบล็อกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราผมได้ขุดมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้มาเจอกล่องด้วยมีแอปเปิลกับต้นไม้ด้วยเดี๋ยวผมขุดต่อกันเลย ผมกำลังขุดอยู่ดีๆนะครับก็มีน้องหมู spawn ออกมาพอดีเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายพื้นที่ก่อนนะครับอุ้ยฝนตกพอดีเลยอ่ะโอ้ยน้องหมูสวัสดีครับ ผมขยายพื้นที่เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำโต๊ะ craft ก่อนเลยครับโต๊ะ craft เสร็จแล้วนะครับเราก็มาวางต่อไปเราก็มาทำขวานกันนะครับ ทำขวานเสร็จแล้วก็ shovel ต่อเลยเรียบร้อยน้องหมูน้องหมูหลบออกไปหน่อยน้องหมูพี่จะขุดออกไปออกไปเดี๋ยวเราเริ่มการขุดกันได้เลยครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าเฟสที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาขยายพื้นที่กันหน่อยละกันตอนนี้พื้นที่ของเราน้อยมากเลยอุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าใจเย็นนะครับใจเย็นนะโคตรกลัวเลยครับทุกคนฟ้าผ่าด้วยโอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายพื้นที่แป๊บนึงนะ ผมได้ต่อพื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาขุดกันต่อเลยช่วงแรกๆก็จะมีแต่ขุดนะครับทุกคน ขุดมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้มาเจอน้องแกะเฉยเลยอุ้ยสวัสดีครับเจ้าแกะน้อยแบอุ้ยน้องแกะเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มต้นไม้กันหน่อยละครับทุกคนตอนนี้เราไม่มีต้นไม้ใช้เลยต้นไม้เราน้อยมากเลยเดี๋ยวผมจะขยายพื้นที่ออกมานิดนึงนะครับ ผมกำลังทำฟาร์มต้นไม้อยู่ดีๆนะครับก็มีฟ้าผ่าลงมาที่หมูเป็น pig zombie เฉยเลยครับทุกคนโอ้โหโคตรน่าอนาถเลยครับทุกคนไม่ดีเลยน้องหมูผมหายไปเลยเดี๋ยวผมทำกล่องแล้วเอาของมาเก็บในกล่องกันนะครับในตัวผมเยอะมากเลย สวัสดีครับเจ้า pig zombie เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดต่อกันเลยนะครับช่วงแรกๆก็จะไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็จะมีแต่ขุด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 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมมาขยายพื้นที่ของเกาะเราหน่อยละกันตอนนี้เกาะเรามันได้แคบมากเลยผมกลัวตกมากตอนนี้สัตว์เราก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขยายเกาะออกมาเยอะๆเลย ตอนนี้ไม้เราไม่เพียงพอนะครับผมต้องไปหาไม้มาใหม่นะตอนนี้ไม้เราหมดแล้วต้นไม้เราก็ยังไม่เกิดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตดันน้องพิซซอมบี้ลงไปก่อนนะครับมันเกะกะมากเลยลงไปลงไปเร็ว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 ช้าจังเลยโอ้เรียบร้อยตกอีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงนะครับลงไปเร็ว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  ดันดันดันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาขุดหาไม้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ขุดมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้มาเจอกล่องพอดีเลยอุ้ยของในกล่องโคตรดีเลยครับทุกคนเอาไม่หมดเลยตอนนี้ผมได้ขึ้นเฟสที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมได้ไปตัดไม้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไม้เราก็เยอะแล้วเดี๋ยวผมจะมาขยายพื้นที่กันต่อนะครับทำให้มันเสร็จไปเลย เรียบร้อยครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยมีไข่ด้วยเดี๋ยวผมปาหน่อยสิอุ้ยเกิดมาหนึ่งตัวสองตัวเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา craft pickaxe กันหน่อยนะครับเพื่อจะไปขุดหินนะครับตอนนี้ผมได้ขึ้น phase ต่อไปแล้วผมได้ขึ้นไปเป็น phase หินแล้วนะครับทุกคนเราได้เข้าสู่ยุคหินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมกำลังขุดอยู่ดีๆเลยนะครับทุกคนผมว่ามาเจอเหล็กพอดีเลยเดี๋ยวผมขออนุญาต craft pickaxe หินแป๊บนึง craft pickaxe หินเสร็จแล้วก็เราก็มาขุดเลยเรียบร้อยเราได้เหล็กมาแล้วครับเดี๋ยวผมมา craft เตาเผาด้วยเลยเอามาเผาเหล็กนะครับวางเตาเผาลงไปแล้วก็เหล็กกับถ่านเข้าไปเลยครับเรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาตัดต้นไม้นะครับตอนนี้ต้นไม้เราก็ได้โตเยอะมากเลยตัดต้นไม้แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามา craft รั้วสักหน่อยนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอารั้วมาวางไว้ก่อนนี้นะครับผมจะเอาก่อนนี้มาไว้เก็บสัตว์นะครับเพราะว่าฝั่งนั้นมันสัตว์มันเยอะมากมันรกมากผมขุดไม่สะดวกเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลากน้องไก่เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเร็วตามมาเร็วน้องไก่ นี่เดี๋ยวผมจะเอาสัตว์มาไว้ฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับตามมาตามมา come on ไอ้ให้หาด้วยเลยช่วงนี้ผมเบื่อมากเลยผมไม่มีอะไรทำผมก็จะมานั่งขุดหินขุดดินไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอของดีๆขุดมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้เจอวัวเห็ดครับสวัสดีครับวัวเห็ดน้อย ผมขุดอยู่ดีๆนะครับก็มีแมงมุมเกิดมาพอดีเลยโอ้ยมันตีผมมันตีผมวิ่งตั้งหลักก่อนครับมาดิมาดิมาดิตายอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาดิมาดิอ่ามาดิครับเรียบร้อยตายไปหมดแล้วอุ้ยซอมบี้วายหนีก่อนเลยหนีก่อนเลยสองตัวด้วยมาดิครับมามาดิมาดิมาดิพี่ตีแรงนะน้องเรียบร้อยตายไปหนึ่งตัวเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับตายแล้วขุดต่อเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมอยากนอนเตียงมากเลยครับทุกคนผมต้องทำที่ตัดขนแกะก่อนเลยเรียบร้อยไปแล้วก็จะมาตัดขนแกะนะครับได้มาสองอันมันไม่พอมันต้องการอีกหนึ่งอันนี่ไงมีแกะด้วยอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับตอนนี้ขนแกะเราพอแล้วต่อไปเราก็มาคับเตียงกันเลย เรียบร้อยครับได้เตียงมาแล้วนอนเลยครับตื่นเช้ามาเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา craft slab นะครับเพื่อจะไปทำเกาะเพิ่มนะครับตอนนี้เราต้องขยายเกาะให้มันใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ไม้ผมไม่พอนะครับผมต้องมาตัดต้นไม้อีกแล้วตอนนี้ต้นไม้ผมก็ได้เกิดเยอะมากเลยผมก็จะตัดต้นไม้แป๊บนึงนะครับ ผมได้ตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายพื้นที่ของเราต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วางพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาวางเตียงด้วยเลยแล้วเราก็จะปักท็อตนะครับเพื่อความสว่างของเกาะเราต่อไปเราก็จะมาขุดหาของไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเราจะเจอของดีๆสักอย่างนะครับอุ้ยขุดมาเรื่อยๆผมก็เจอแมงมุมอุ้ยเยอะด้วยดิมาดิสองตัวได้ฮ่าพี่จะฆ่าเองให้ตายให้หมดเลยโอ้ยติดวัวติดวัวติดวัวสัตว์เราเยอะชิบหายเลยครับทุกคนเรียบร้อยขุดกันต่อเลย ตอนนี้ฟาร์มต้นไม้ของผมมันเล็กมากเลยเดี๋ยวผมจะมาขยายฟาร์มต้นไม้ของผมใหม่นะครับผมจะทุบฟาร์มต้นไม้นี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับ ผมได้เคลียร์ฟาร์มต้นไม้อันเก่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์มต้นไม้อันใหม่นะครับเริ่มกันทำกันได้เลยครับ ตอนนี้ฟาร์มต้นไม้ของเราก็เสร็จไปแล้วครึ่งนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม้เราไม่พอเลยเดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปหาขุดหาของไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยตอนนี้สัตว์เราอยู่ตรงกลางเยอะมากเลยขุดลำบากอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยย้ายสัตว์ไปไว้อีกฝั่งนึงละกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดหาของไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มข้าวกันหน่อยนะครับตอนนี้ผมจะทำฟาร์มข้าวแบบเล็กๆก่อนนะครับผมไม่มีน้ำเยอะขนาดนั้นนะครับตอนนี้ผมมีน้ำอยู่ถังเดียวทำได้แค่นี้แหละครับทุกคนสี่คูณสี่ครับฟาร์มข้าวของเราอนาถามากเลยฟาร์มข้าวของเรา ช่วงนี้ก็จะเบื่อๆหน่อยนะครับผมก็จะมีแต่ขุดนะครับผมก็จะขุดหาของไปเรื่อยๆเลยอุ้ยแมงมุมมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอทำไมเองมาเยอะจังมาดิมาดิครับพี่มีโล่แล้วครับรอบนี้ยังไงเองก็ตีพี่ไม่เข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเป็นเฟสที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมา craft slab นะครับเพื่อจะไปทำฟาร์มต้นไม้ของเราต่อนะครับผมยังต่อไม่เสร็จเลย นี่ต้นไม้เราเกิดพอดีเลยโอ้โหตอนนี้เหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อแป๊บนึงนะครับ ผมได้วาง slab เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดต้นไม้หน่อยละกัน ตอนนี้ต้นไม้เราก็ไม่มีเลย ต้นไม้เราน้อยชิบหายเลยครับทุกคน ต่อไปนะครับผมจะมาขยายพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมจะทำเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้เพื่อความสวยงามนะครับ ตื่นเช้ามานะครับผมก็จะมา craft ก่อเหล็กนะครับ ตอนนี้เหล็กผมก็ได้เยอะมากเลย เรียบร้อยใส่ก่อเหล็กเข้าไปเลย ต่อไปผมก็จะมา craft pickaxe ด้วยนะครับ นี่ผมมี pickaxe เหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาขุดไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอของดีๆนะครับ ผมอยากได้แร่เยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเรามา craft รั้วสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารั้วไปตกแต่งตรงฟาร์มต้นไม้ของเรานะครับ ฟาร์มต้นไม้เราต้องมีรั้วนะครับ ผมกลัวมีคนจะเดินมาตกอ่ะดิ น่าจะเป็นผมแหละคนแรกเลยที่จะเดินตกเนี่ย เรียบร้อยครับผมก็ได้ต่อรั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราทำรั้วเสร็จแล้วต่อไปแล้วก็มาตัดไม้กันหน่อยนะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วต่อไปแล้วก็มาขุดหน่อยนะครับ เพื่อหาของดีๆ อุ้ยน้องแพะสวัสดีครับเจ้าแพะน้อย อุ้ยอุ้ย skeleton อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว มันยิงกันเองด้วยครับทุกคนออกมาดิมาดิอย่ายิงพี่นะน้องเฮ้ยไม่ตกอะทำไมไม่ตกทำไมเองไม่ตกเรียบร้อยตกไปแต่ตัวเดียว ตัวนี้ยิงแล้วติดพิษด้วยนะอุ้ยไม่ใช่พิษดิมันเป็นอะไรของมันอะเดินเดินช้ามามาดีเรียบร้อยครับอุ้ยได้หมวกเหล็กมาด้วยเดี๋ยวเราขุดต่อกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาขยายเกาะกันเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมจะขยายฝั่งนี้เป็นคอกสัตว์นะครับ เดี๋ยวก็เริ่มกันทำกันได้เลย สวัสดีครับเจ้าวัวน้อยเดี๋ยวผมจะพาน้องวัวทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่เกาะใหม่นะครับ ตามมาตามมาเร็วตามมาเร็วอุ้ยสัตว์เราก็เยอะอยู่นะเนี่ยตามมาเลยตามไม่หมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินนะครับ เพื่อจะให้มีน้องสัตว์น้องวัวได้กินหญ้ากันด้วยนะครับ เรียบร้อยเข้ามาหมดแล้วติดรั้วเลย เรามาหาขุดของไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีของดีๆอุ้ย spawn น้องหมามาพอดีเลยเรามีกระดูกพอดีเลยจับหมามาเลี้ยงเลยครับได้น้องหมามาเลี้ยงแล้วอุ้ยน่ารักน้องหมานั่งตรงนี้เลยอย่าไปไหนนะขุดกันต่อเลยครับ อุ้ยหมีโอ้โหหมีขั้วโลกมาไงเนี่ยสวัสดีครับหมีน้อย เรามาตัดไม้กันหน่อยครับทุกคนตอนนี้ไม้เราไม่มีเลยตัดให้หมดเลยครับ เราตัดไม้เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาปลูกข้าวกันด้วยนะครับตอนนี้ข้าวเราก็เยอะแล้วแล้วเราก็มาขุดกันหน่อยนะครับเผื่อเจอของดีๆอุ้ยมาอีกแล้วครับ skeleton มาอีกแล้วครับมาดิรอบนี้พี่มีโล่ครับพี่ไม่กลัวนะอุ้ยยิงโดนหมีพี่อีกเรียบร้อยโดนหมีตีตายขุดกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาอัพอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ pickaxe ของผมก็จะพังแล้วเป็น pickaxe แล้วก็มีดาบเหล็กด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็น shovel เหล็กนะครับเรียบร้อยมาขุดกันต่อเลย อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ skeleton รอบนี้พี่พี่หมาคือโดนหมากัดคือโดนหมากัดเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิเรียบร้อยตายไปเลยครับให้รางวัลหน่อยละกันเอาไปเลยกระดูกหนึ่งอันเรียบร้อยครับขุดกันต่อเลยครับ หุ้ยอะไรอะสีแดงๆบอสเหรอบอสเกิดเหรอเอ้าตกเฉยเลยครับทุกคนอะไรวะเนี่ยอู้ผมโดนบอส spawn ผมตายดีครับรออะไร เรียบร้อยของผมหายหมดเลยโหจบแล้วผมเสียไปแล้วหนึ่งชีวิตนะครับโอ้ยเอาบล็อกมาปิดไว้ก่อนเลยละกัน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 โอ้ยขุดต่อดีครับหาของรัวๆเลยอุ้ยสวัสดีครับเจ้าหมาตอนนี้ของเหล็กผมหายหมดเลยครับทุกคนโคตรน่าเศร้าเออมาอีกแล้ว skeleton กัดมันแล้วน้องหมากัดมันกัดมันกัดมันให้ตาย กัดมันให้ตายเอาไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเอาดิเอาให้มันตาย เรียบร้อยตายไปแล้วขอบคุณครับน้องหมาที่ช่วยชีวิตพี่ ในเตาเผาเรามีเหล็กไหมนะนี่ไงมีเหล็กหกก้อนพอดีเลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาทำชามก่อนนะครับผมจะไปตักอาหารกินนะครับนี่ผมมีอาหาร infinity กินแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาโละตรงนี้ทิ้งกันหน่อยละกันผมจะทำเป็นฐานใหม่นะครับเอาเป็นหินเลยจะได้หนาๆนะครับเรียบร้อยต่อไปก็มาขุดเลยอุ้ยสวัสดีครับเจ้าหมาป่าน้อยมีกระดูกพอดีเลยให้น้องหมากินหน่อยเรียบร้อยเราได้น้องหมามาแล้วอีกตัวแล้วขุดกันต่อเลยครับเดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้กันหน่อยนะครับตอนนี้ต้นไม้เราไม่มีเลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาขยายพื้นที่เกาะของเรานะครับตอนนี้เกาะของเรามันเริ่มเล็กลงแล้วเดี๋ยวผมต้องมาขยายเพิ่มอีกนะครับ พื้นของเกาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็มาปักทอร์ชกันหน่อยนะครับเพื่อความสว่างของเกาะเรา เรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาให้อาหารน้องวัวด้วยเลยสวัสดีครับเจ้าวัวน้อยวัวเราก็เริ่มเยอะแล้วนะครับต่อไปเราก็มาขุดเล่นกันหน่อยครับเผื่อเจอของดีๆ อุ้ยมีกล่องด้วยโอ้โหของอย่างดีเลยครับเอาไม่หมดเลย เราได้ขึ้นเฟสต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขยายพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะครับผมจะตกแต่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนฟาร์มต้นไม้นิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็มาขุดเล่นกันหน่อย หุ้ย ซอมบี้ สวัสดีครับ เจ้าซอมบี้ สองตัวเลย มาดิ พี่ไม่กลัวหรอกครับ พี่มีอาวุธที่แรงที่สุดที่จะฆ่าเองได้ อ่า ตายไปหนึ่งตัวครับ อีกตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น เรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตกแต่งเกาะของเราใหม่นะครับ ผมจะทุบทิ้งให้หมดเลย นี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่เกาะของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำฟาร์มต้นไม้กันใหม่นะครับ ผมต้องการฟาร์มต้นไม้แบบใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน เริ่มกันทำกันได้เลยครับ ตอนนี้ผมได้ทำฟาร์มต้นไม้อันใหม่ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาขุดกันหน่อยนะครับ เผื่อจะเจอของดีๆ อุ้ย เจอซอมบี้อีกแล้ว มาดิครับเจ้าซอมบี้รอบนี้เองมาคนเดียวหรอ ฆ่ามันให้ตายเลยครับเรียบร้อย ขุดกันต่อเลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรั้วของน้องสัตว์กันนะครับ ผมต้องทำแบบเล็กๆไว้ก่อน ผมกลัวน้องสัตว์เดินตกโลกนะ ผมต้องมีกรงไว้ ตามมาเร็วน้องสัตว์ ทำไมเองไปอยู่ในนั้นล่ะ จะออกมาได้หรือเปล่า เรียบร้อยตามมาตามมา เรียบร้อยครับกรงของเรา มาขุดกันต่อเลย อุ้ย creeper วายวายเปอร์ creeper ใจเย็นครับ พี่ creeper พี่อย่าระเบิดนะ พี่ผมกลัวพี่ เรียบร้อยครับ creeper เราได้ตายไปแล้วขุดกันต่อเลย อุ้ยรอบนี้ผมเจอเพชร ว้าว เราได้เพชรแล้วหนึ่งก้อน โอ้โหเพชรเม็ดแรกของเรา วาย creeper อีกแล้วมาอีกแล้วหรอ มาอีกแล้วหรอ กลัวนะเนี่ย ใจเย็นนะครับพี่ creeper น้อยไปขุดกันต่อครับ เราเจอเพชรอีกแล้ว โอ้โห เม็ดที่สอง เม็ดที่สามอุ้ย นึกว่าจะมีเม็ดที่สี่อุ้ย ไข่เต่าแล้วนะทำไมของดีจังเลย เอาไหมหมดเลยครับ ขุดกันต่อเลย creeper อีกแล้วโอ้ยสองตัวเลยรอบเนี้ยมาดิครับเจ้าพี่ creeper พี่ creeper ผมกลัวนะพี่อย่าระเบิดนะ ถ้าระเบิดนี้ผมผมร้องไห้จริงนะพี่ เรียบร้อยตายไปหนึ่งตัว ตัวเดียวตัวเดียวเรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเพิ่มขนาดเกาะอีกนะครับ เริ่มมาทำกันได้เลย เรียบร้อยครับ ไม้เราหมดแล้ว ผมต้องไปตัดไม้เพิ่มนะครับ ก่อนจะไปตัดไม้เพิ่มนะครับ ผมขอวางฐานของที่เก็บของของเราก่อนนะครับ มันจะใหญ่อยู่นะทุกคน รอติดตามกันได้เลย แต่ตอนนี้ผมต้องไปหาไม้มาเพิ่มนะ วันนี้ผมต้องการไม้มากเลย เดี๋ยวผมมาขุดไม้กันหน่อยนะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วต่อไปผมก็จะมาคับสแลบนะครับ ตอนนี้ผมต้องการสแลบเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาวางดูซิว่ามันจะพอหรือเปล่า เริ่มกันวางกันได้เลยครับ ตอนนี้ไม้ผมไม่พอแล้วทุกคนผมต้องรอต้นไม้เกิดอะกว่าจะไปตัดได้ผมต้องมาวางเป็นฐานไว้ก่อนละกันนะครับเพื่อความรวดเร็วในการสร้าง เดี๋ยวเรามาตกแต่งเกาะของเรากันหน่อยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาดินมาวางไว้ตรงนี้เลยผมจะปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ครับตรงนี้เลย วางต้นไม้ลงไปเลยครับต่อไปก็มาครับท็อตเรียบร้อยต่อไปเอาท็อตมาวางเลยเพื่อความสว่างของเกาะเรานะครับวางตรงนี้ด้วยเลยเดี๋ยวผีเกิดนะครับผีเยอะมากแถวนี้ มาครับต่อไปเราก็จะมาขุดหาของไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเจอของดีๆ ขุดอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีๆก็มีบอสเกิดมาเลยโอ้ยชุดเต็มด้วยผมไม่กลัวแล้วครับรอบนี้ผมไม่ตกโลกด้วยมาดิมาดิมันตีไม่แรงหรอกมันแค่อึดเฉยๆครับทุกคนบอสเนี้ยเรียบร้อยตายไปหนึ่งเปอร์หรอพี่ไม่กลัวครับอย่าระเบิดก็พอมาดิมาดิเรียบร้อยครับผมรอดแล้ววันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้เรามีไม้ครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาปูพื้นให้เสร็จนะครับเริ่มกันทำกันได้เลย ผมได้ปูพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะมาทำโรงเก็บข้าวให้มันเสร็จนะครับตอนนี้ผมได้แค่ฐานนิดนึงเองเริ่มกันทำกันได้เลยครับ นี้ผมก็ได้ทำโรงเก็บของของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโคตรใหญ่เลยวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาย้ายวัวเข้าไปในคอกใหม่นะครับอุ้ยวัวเราก็เริ่มเยอะแล้วนะเนี่ยผมจะไปไว้ที่อื่นเหรอครับผมจะมาไว้ข้างในนี้เลยครับเข้ามาได้หรือเปล่าครับน้องวัวผมต้องทุบว่ะมันเข้ามาไม่ได้ทุบก่อนเลยละกันอุ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว come on come on วัวเราเยอะมากเลยครับคนเอาไว้กรงนี้ละกันเข้ามาเข้ามา เรียบร้อยครับวัวเราได้เข้ามาอยู่ในกรงแล้วต่อไปก็จะเป็นน้องไก่นะครับสวัสดีครับเจ้าไก่น้อยตามมาเร็วตามมาเร็วรีบเดินมาซิเองอ่ะอย่าเดินช้าตัวเล็กนะเองเข้าได้ไม่ต้องทุบเข้ามาเลยครับตอนนี้ผมมีไก่ตัวเดียวเองนะครับทุกคนอุ้ยขอโทษครับน้องไก่ผมมาวางรั้วหน่อยละกันครับทุกคนตอนนี้ผมต้องการรั้วมากเลยผมกลัวแบบเวลาผมขุดอยู่ดีใช่ไหมแบบมีตัวอะไรเดินออกมาตีผมได้เลยอ่ะตอนนี้ฟาร์มข้าวเราก็เล็กมากเลยอ่ะผมต้องการน้ำ infinity มากมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงมีน้ำแข็งพอดีเลยผมทำที่ละลายน้ำแข็งหน่อยละกันเดี๋ยวผมหาหินก่อนเลยละกันนี่เอาหินมาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วผมก็จะเอาน้ำแข็งมาวางไว้ตรงกลางนะครับนี่วางไว้เลยแล้วผมก็เอาท็อตมาวางไว้ตรงนี้เราจะเอาท็อตมาละลายน้ำแข็งนะครับเผื่อมันได้นะครับวางไว้เลยเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาขุดรอนะครับเผื่อเจอของดีๆผมว่าต้องมีของดีๆสักอย่างแหละ วันที่ยี่สิบสองนะครับตอนนี้ผมก็มีน้ำ infinity แล้วนี่ไงน้ำแข็งละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมทำที่เก็บน้ำ infinity แป๊บนึงนะครับทุกคน เรียบร้อยครับน้ำ infinity ของเราผมได้น้ำ infinity แล้วถึงเวลาขยายฟาร์มข้าวของเราแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมทุบฟาร์มข้าวอันเก่าทิ้งให้หมดก่อนเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์มข้าวอันใหม่นะครับเริ่มกันทำกันได้เลย เรียบร้อยครับฟาร์มข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปักท็อตหน่อยเพื่อความสว่างวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับเราตื่นเช้ามาเรามาเก็บข้าวกันก่อนเลยเก็บเสร็จแล้วเราก็ปลูกด้วยนะครับ ปลูกเสร็จแล้วต่อไปแล้วก็มาหาของไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอของดีๆ อยู่ดีๆนะครับผมก็เจอน้องปลาพอดีเลยเดี๋ยวผมจับน้องปลามาเลี้ยงหน่อยละกันสวัสดีครับเจ้าปลาน้อยนี่ไงผมได้ปลาน้อยมาเลี้ยงแล้วเดี๋ยวผมเอาไว้ในบ่อน้ำของเรานะครับเรียบร้อยผมมีน้องปลาแล้วสวัสดีครับเจ้าปลาเดี๋ยวผมขุดต่อเลยนะครับอุ้ยมีกล่องด้วยอู้ของดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินมาดูของในกล่องกันหน่อยละกันครับว่ามีของอะไรหรือเปล่าโอ้โหแร่อย่างเยอะเลยผมเอาแร่ไปไว้ด้านบนแล้วก็มาเผาด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาแร่เหล็กมาเผาหน่อยละกันตอนนี้แร่เหล็กผมมีเจ็ดอันเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาแร่พวกแร่ต่างๆไว้ในกล่องนะครับตอนนี้แร่เราเยอะมากเลยเก็บมาให้หมดเลยครับ ตอนนี้กล่องของผมก็ได้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ของผมก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมลงมาฆ่าน้องวัวหน่อยละกันตอนนี้ผมไม่มีอาหารกินเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมเอาอาหารมาเผาด้วยเลยเรียบร้อยผมมีอาหารกินแล้ววันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราตื่นเช้ามาเรามาตัดไม้กันหน่อยนะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บเยื่อไม้กันหน่อยนะครับเราตัดไม้แล้วเราก็ต้องปลูกกันด้วยนะครับปลูกให้หมดเลยเราตัดไม้เสร็จแล้วนะครับต่อไปผมก็จะมาขุดหาของไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอของดีขุดอยู่ดีๆผมก็ได้เจอแอ็กซาลาโตเฉยเลยทุกคนสวัสดีครับโอ้สองตัวเลยครับผมลากน้องไว้ไว้ในบ่อปลาก่อนละกันบ่อปลาสำรองของเราอุ้ยเรียบร้อยดีครับมันกินปลาผมไปแล้วเรียบร้อยเลยไม่เป็นไรมันมีสองตัวเดี๋ยวเอาอีกตัวนึงไปวางเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะทำบ่อใหญ่ให้มันด้วยเลยเดี๋ยวผมจะทำบ่อแอ็กซาลาโตตรงนี้เลยละกันเริ่มมาทำได้เลย เรียบร้อยครับบ่อเอ็กซ์ลาโตของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่สามสิบถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราตื่นเช้ามาเราไม่มีอะไรทำผมก็จะมาขุดหาของไปเรื่อยๆนะครับขุดอยู่ดีๆผมก็เจอน้องซอมบี้อยู่บนหลังน้องไก่เฉยเลยมาดิครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไข่มาวางก่อนเลยเรียบร้อยครับผมเอาไข่มังกรมาวางไปที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมได้วิ่งมากงน้องแพนด้านะครับต่อไปผมก็จะเอาไผ่มาให้น้องแพนด้ากินนะครับสวัสดีครับเจ้าแพนด้าน้อยตอนนี้ผมก็ได้ลูกแพนด้ามาแล้วอู้น่ารักชิบหายเลยครับทุกคนไปนะครับผมก็จะมาขุดแตงโมกับฟักทองนะครับ ช่วงนี้ก็เบื่อนะครับไม่มีอะไรทำผมก็จะมาขุดหาของไปเรื่อยๆเลยขุดอยู่ดีๆนะครับก็มีบอสโผล่มาพอดีเลยโอ้ยโคตรเยอะเลยผมไม่ชอบเลยบอสอันเนี้ยใจเย็นครับโอ้ยมันตีผมมันตีผมโอ้ยมีแมงมุมด้วยโอ้โหผมขออนุญาตจัดการแป๊บนึงนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมได้จัดการหมดแล้วสวัสดีวันที่หนึ่งร้อยนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมาถึงวันที่หนึ่งร้อยจนได้แล้วผมขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตามรับชมผมมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมไปแหละบ๊ายบาย